สาธุอันนี้ใส่พับใส่กระเป๋าไว้ โอกาสไหว้ขอพรขอบารมีแล้วแต่เราจะทำบุญครับไม่ทำไม่ว่าไม่มีไม่เป็นไรหรือว่าใครทำบุญหนึ่งร้อยบาททางวัดจะมอบเป็นเหรียญหลวงพ่อปากแดง
ได้ครับผมมีโอกาสมาเชิญเลยครับผมไปได้ครับตะเกียงได้ไข่ได้ถือใส่บาตรให้อาหารปลาได้ครับ
นะ มอบเป็นที่ระลึก นะครับ ครับผมที่ระลึกครับผมที่อธิษฐานให้ดีครับผมจะมีโชค จะมีโชคนะแต่งวดนี้ไม่ทันเอาไว้งวดหน้าแล้วกัน
ครับผมมาดูปลาตัวใหญ่ครับสีด้านหลังนะครับเชิญเลยครับด้านหลังมีเรือโบราณด้วย
ครับผม อ่า ลาบก็เป็นลาบร้อยเอ็ดครับผมครับหยิบได้เลย
ที่ยังไม่เคยไปก็เชิญนะครับ
นี่ครับหยิบเลย อ่าอ่าแบบไหนหยิบมาเลยครับผม ครับผม โอกาสไหว้ขอพรขอบารมีหลวงพ่อปากแดง
โทษนะคะ
สาธุ ไหว้ขอพรขอบารมีหลวงพ่อปากแดงครับผมปัทรมันเจิมหน้าบนเมตตาเสริมบารมีเสริมบุญเสริมวาสนา อานิสงส์ เรามีโอกาสไหว้ขอพร
ข้างล่างนะเชิญครับ
ปัทรพุทธังเชิญหน้าบุญและเมตตาครับผม ผมได้ทุกคนเชิญได้ทุกท่านครับทำบุญได้ตามศรัทธาเราเลยนะเสร็จแล้วจะได้เดินทางต่อทำบุญได้ตามกำลังทรัพย์ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา
ใส่นะครับก็ร่วม